สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์กันนะครับถึงเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นนะครับว่าจีนเนี่ยนะครับจะยืนหยัดเคียงข้างรัสเซีย เน้นที่หลักการถูกต้องเป็นธรรมหรือไม่อย่างไรนะครับ ภาพการโอบกอดใกล้ชิดนะสีหน้าสีตาของทั้งสองประธานาธิบดีนะครับของจีนและรัสเซียนะสร้างภาพบาดตาบาดใจแก่สหรัฐและกลุ่มชาติตะวันตกหรือไม่นะครับ เมื่อมองเห็นนะครับความสัมพันธ์ ความใกล้ชิด สนิทสนมนะครับของสองผู้นำมหาอำนาจโลก และนิวเคลียร์ชื่นมื่นซาบซึ้งระหว่างเพื่อนกับเพื่อน หรือพี่กับน้องมองตาก็เข้าใจกัน ให้เกียรติให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ที่มองไม่ค่อยเห็นนะครับในสองผู้นำมหาอำนาจโลกนี้กับทางกลุ่มชาติตะวันตก ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับที่หลังจากนั้นราว1สัปดาห์ที่ทางจีนได้ประกาศนะไม่เข้าร่วมการประชุมสันติภาพยูเครนนะครับที่เป็นเจ้าภาพโดยทางสวิตเซอร์แลนด์ โดยไม่มีการเชิญนะครับทางรัสเซียเข้าร่วมประชุมด้วย แปลกดีนะครับคู่ขัดแย้งแต่ไม่ถูกเชิญเข้า เชิญแค่ยูเครนฝ่ายเดียว พร้อมเหล่าพันธมิตรตะวันตกทั้งหมดนะครับที่คอยสนับสนุน ให้ความช่วยเหลือทางงบประมาณและทางการทหาร อีกทางฝากฝั่งหนึ่งนะครับของการประชุมนะเชียงการีรานะครับ Dialogue ในสิงคโปร์ประธานาธิบดีของยูเครนนะครับก็ได้ไปกล่าวหา นะจีนนะของการที่ปฏิเสธนะไม่เข้าร่วมการประชุมสันติภาพของตนเองนะครับที่ถูกจัดขึ้นในสวิตเซอร์แลนด์ ว่าจีนเนี่ยนะครับนะตกเป็นเครื่องมือของรัสเซีย ซึ่งฟังแล้วก็ออกขำๆนะครับว่าจีนนะตกเป็นเครื่องมือ หรือจริงๆแล้วเนี่ยนะจีนเขาอ่านเกมออกกันแน่นะซึ่งสุดท้ายจีนก็ตอบกลับมาแล้วก็ไม่เป็นความจริง แต่จีนใช้หลักการและเหตุผลเป็นเครื่องพิจารณานะ เมื่อคู่ขัดแย้งรัสเซียไม่ได้ถูกเชิญเข้าร่วมประชุมสันติภาพนี้ด้วย มันก็ไม่ใช่หลักการของจีนตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วนะ ตามจริงก็คือไม่ใช่แค่จีนนะครับที่พูดถึงเหตุผลนี้ บรรดาชาติพันธมิตรนะครับของรัสเซียอย่างบราซิล แอฟริกาใต้นะครับซาอุดิอาระเบีย ก็มองคล้ายคลึงกันนะครับไปในทิศทางนี้นะว่าพวกตนปฏิเสธการประชุมนี้ ก็เพราะว่ารัสเซียนะครับไม่ได้ถูกเชิญเข้าประชุมนั่นเอง ประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับของยูเครนนะหนักเข้าไปอีกนะครับถึงกับกล่าวหาว่า ผู้นำคนใดก็ตามนะครับที่ไม่เข้าร่วมประชุมสันติภาพครั้งนี้เนี่ยถือว่าได้ตกเป็นเครื่องมือนะครับของปูติน อย่างโจไบเดนนะครับนะก็ถูกกดดันนะครับว่าไม่เข้มแข็งนะถ้าหากไม่เข้าร่วมประชุม นะก็ล่าสุดนะครับที่ติดตามข่าวเนี่ยไบเดนก็ปฏิเสธนะครับไม่เข้าร่วม นะประชุมนะครับแต่ได้ส่งรองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสแล้วก็สภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับเจคซัลลิแวนเนี่ยเข้าประชุมแทนนะ ส่วนอินเดียนะครับก็ถูกคาดหวังนะครับจากทางด้านยูเครนนะแต่ว่าล่าสุดอินเดีย ก็จะส่งเฉพาะนะคนที่ไม่ค่อยสำคัญนะครับเข้าร่วมประชุมหรือไม่นะครับเพราะว่า ข่าวนะบอกว่านายกรัฐมนตรีโมดีนะของอินเดียรัฐมนตรีต่างประเทศใจชันก้านะครับหรือ แม้แต่สภาความมั่นคงแห่งชาติของอินเดียนะครับก็อาจจะไม่เข้าร่วมประชุมอีกด้วยนะ มันดูจากสัญญาณนะเช่นนี้นะครับก็ค่อนข้างเห็นชัดเจนนะครับว่า เป็นการส่งสัญญาณจากเหล่าพันธมิตรนะครับของทางด้านรัสเซียนะครับว่าจะไม่เห็นด้วยก็เป็นการยืนยันแหละครับว่าจีนยืนหยัดเคียงข้างรัสเซียนะครับเน้นหลักการถูกต้องเป็นธรรมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ